สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาดูดวงคู่ครองของชาวราศีสิงห์ค่ะ เราจะเน้นในกรณีที่ว่าชาวราศีสิงห์มีคู่ครองที่เป็นชาวราศีมีนค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณทั้งคู่นะทำยังไงความรักความสัมพันธ์จึงจะราบรื่นและก็มีความสุขมากที่สุด คำแนะนำต่างๆนะคะ ในคลิปนี้ใช้การเปิดไพ่เป็นหลักนะคะ หวังว่าราศีสิงห์และก็ราศีมีนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป จะสามารถนำไปปรับใช้กับความสัมพันธ์ของคุณนะคะ จริงๆเลยเนาะแล้วก็ทำให้ความรักดีขึ้นค่ะ เรามาเริ่มที่การเรามาดูนิสัยใจคอที่มีผลต่อความสัมพันธ์กันก่อน ในส่วนของชาวราศีสิงห์นะคะ แน่นอนนะเป็นคนเก่งมั่นอกมั่นใจในตัวเอง เพราะเพราะคุณเก่งคุณก็เลยมั่นใจในตัวเองนะเป็นคนเฉลียวฉลาดมากนะแต่ความเป็นคนมั่นใจในตัวเองก็จะทำให้เป็นคนที่ดื้อรั้นหน่อยทำอะไรต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้นะคะ เผลอๆชอบที่จะควบคุมนะคะชอบควบคุมคนรอบข้าง ยิ่งถ้ามีแฟนก็จะควบคุมแฟนอ่ะชอบสั่งอ่ะเธอต้องอย่างนั้นเธอต้องอย่างนี้ เจ้ากี้เจ้าการในทุกเรื่อง เพราะคุณมั่นใจว่าสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณบอกอ่ะมันมันใช่มันจริงนะคะ ก็เป็นนิสัยอะเนาะแต่ว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ ทีนี้ชาวราศีมีนเนี่ยเอ่อเป็นคนอ่อนไหว คิดเยอะวิตกจริต <laughs> วิตกจริตไม่ใช่วิตกจริตตามสถานการณ์นะเกินสถานการณ์จริงไปเยอะเลยนะคะ อารมณ์แปรปรวนง่าย สะเทือนใจง่าย นะชาวราศีมีนจะไว คือไวต่อความรู้สึกไวต่อการกระทำของคนรอบตัวนะสมมุติว่าชาวราศีสิงห์แบบพูดอะไรที่มันมันแรงกว่าปกติหน่อยเอาละจะเริ่มรู้สึกสะเทือนใจทำไมเขาพูดแบบนั้นก็จะเก็บมาคิดเก็บมากังวลนะคะ ก็เลยทำให้ชีวิตมันมันมีแต่เรื่องคิดมีแต่เรื่องกังวลนะคะในขณะเดียวกันไม่พูดด้วยไม่ชอบพูดพอตัวเองกังวลก็เก็บเอาไว้เก็บความรู้สึก เพราะอะไรเพราะไม่ชอบการปะทะนะก็จะหลบไปอยู่ในมุมของตัวเองนะคะเศร้าๆเหงาๆส่วนตัว นะคะ ทีนี้ ถ้าประเมินจากนิสัยใจคอคุณทั้งสองคนเมื่อใช้ชีวิตคู่ร่วมกันรักกันเนาะ แม่หมอว่าความสัมพันธ์มันก็น่าจะไปได้ดีอะนะคะมันก็อาจจะมีบ้างแหละเรื่องไม่สบายใจแต่ว่าพอคุยกันตรงๆก็จะเคลียร์ได้สบายๆนะคะไม่มีอะไรต้องกังวลชาวราศีสิงห์เองเป็นคนเปิดเผยอยู่แล้วนะคะน่าจะไม่ค่อยมีปัญหาถ้าถ้ายังรักกันอยู่นะคะมันไปได้ดีแน่ละ นะเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ดูกันหน่อยว่า หากชาวราศีสิงห์ใช้ชีวิตคู่ร่วมกับราศีมีนนะความรักความสัมพันธ์จะออกมาเป็นยังไง ไพ่ออกมากลางๆค่ะ นะไพ่ออกมากลางๆนะบอกว่าระหว่างคุณสองคนความสัมพันธ์มันจะเป็นแบบเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจนะมากกว่าจะเป็นแบบคู่รัก นะพอเป็นพอเป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจมันก็จะมีความน่าเบื่อเล็กๆนะมีความน่าเบื่อมีความอึดอัดแต่มันก็ยังดูมั่นคงดีอยู่นะแบบคนที่เป็นคู่ชีวิตกันนะคะคอยสนับสนุนคอยส่งเสริมช่วยกันเอ่อช่วยเหลือกันและกันในเรื่องต่างๆนะคะก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่ใช้เหตุผลมากกว่าใช้ความรู้สึกนะพอเป็นแบบนี้แม่หมอมองว่า ก็จะครองคู่กันได้ตลอดไปอะนะคะ เอาเป็นว่า ถ้าจากนิสัยใจคออ่ะก็ดีนะ มีปัญหาเล็กๆน้อยๆก็ผ่านไปได้ ไพ่ออกมาก็ยังบอกว่าดีนะทีนี้เรามาดูคำแนะนำค่ะ คำแนะนำจากหน้าไพ่ว่าเมื่อคุณสองคนรักกันต้องการใช้ชีวิตคู่ร่วมกันทำอย่างไรจึงจะประคับประคองความรักไปได้นะคะ แล้วก็อาจจะทำยังไงถึงจะช่วยลดปัญหาที่มันอาจจะเกิดขึ้นเนาะ แม่หมอเปิดไพ่แนะนำสามข้อนะคะ ไพ่แนะนำข้อแรกค่ะ คุณสองคนต้องทำความสัมพันธ์ให้ให้มันตื่นเต้นมันมีชีวิตชีวาแปลกใหม่อยู่ตลอด เพราะว่าในในไพ่ความสัมพันธ์นะคะ ที่เปิดเมื่อกี้ก็บอกว่าเออมันอาจจะดูจืดชืดไปหน่อยอะเนาะนะเพราะฉะนั้นไพ่แนะนำข้อแรกนี่มาตามมาตามตามที่คาดไว้เลยนะคะ ต้องให้มันตื่นเต้นหน่อยนะอย่าปล่อยให้ความรักมันจืดชืดมีเซอร์ไพรส์นะมีเปลี่ยนบรรยากาศบ้างทั้งเอ่อเปลี่ยนบรรยากาศในบ้านนะคะหรือไปกินข้าวนอกบ้านไม่อยากไปนอกบ้านทำอาหารพิเศษกินกันเมนูพิเศษนะคะหรือการหาเวลาไปเที่ยวด้วยกันอะไรก็ตามที่คุณรู้ว่าแฟนคุณชอบ นะไปปาร์ตี้บ้างหากิจกรรมสนุกสนุกทำคือบางทีชาวราศีสิงห์อะชอบอยู่แล้วปาร์ตี้อะไรสนุกสนุกอะแต่ราศีมีนจะจะชอบอยู่เงียบๆชอบอยู่บ้านมากกว่านะคะแต่ก็ต้องปรับตรงนี้แล้วก็ต้องพยายามที่จะไปด้วยกันนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้มองข้ามไม่ได้นะมองข้ามไม่ได้ต้องทำให้มันรู้สึกเออมีชีวิตชีวาตลอดนะคะ ทีนี้มาดูไพ่แนะนำข้อที่สอง ระหว่างคุณสองคนเนี่ยนอกจากการเป็นเพื่อนคู่คิดคอยช่วยเหลือคอยให้คำปรึกษาต่างๆแล้วสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่ไพ่แนะนำคือการดูแลเรื่องเงิน เรื่องการเงินนะคะ คุณต้องสร้างครอบครัวให้ให้การเงินมั่นคง นะคะการเงินในครอบครัวมั่นคงแล้วก็รวมถึงการดูแลช่วยเหลือกันเรื่องเงินด้วยนะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายหรือยังยังไงก็ตามแต่นะคะคือถ้าสมมติว่าแฟนเดือดร้อนนะคะอย่านิ่งดูดาย นะยื่นเงินให้ความช่วยเหลือ นะนี่มันเป็นเรื่องสำคัญเพราะมันจะส่งผลต่อความมั่นคงทางจิตใจส่งผลต่อความเชื่อมั่นในครอบครัว นะถ้าสมมติว่าแฟนช่วยเราเราก็จะแบบว่า เราเราจะรู้สึกว่าเรามั่นใจว่าอ๋อเขา เขาเสียสละให้เรานะคะคือไม่ว่าจะเดือดร้อนยังไงเขาก็ช่วยนะคือมีกันและกันเราช่วยเขาก็เหมือนกันไม่ว่าคุณจะเป็นราศีไหนจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายช่วยได้ก็ต้องช่วยนะคะอย่านิ่งดูดายนั่นเรื่องเงินนะคะนะดูแลแฟนเรื่องเงินอย่าให้ขาดตกบกพร่องนะก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะนี่คือคำแนะนำข้อที่สอง ต่อไปคำแนะนำข้อที่สามข้อสุดท้ายค่ะ ระหว่างราศีสิงห์กับราศีมีน หากเกิดปัญหาไม่พอใจกันนะคะ หรือมีเรื่องทะเลาะกัน อย่าปล่อยให้อยู่ในสภาวะนิ่งนานเกินไป เช่น แฟนคุณไม่พอใจ โกรธ นะ ก็อาจจะเงียบไปแล้วก็หลบหน้าหลบตา หรือแบบว่าทำนิ่งเฉย หรือบางทีตัวคุณอาจจะเป็นคนหลบก็ได้อะไรแบบนี้นะคะ ต้องไม่ปล่อยให้เป็นแบบนี้นาน นะ ไม่ว่าคุณจะผิดหรือไม่นะคะ ให้ไปพูดไปคุยไปง้อโดยเร็ว ให้คืนดีกันโดยเร็วที่สุด หากระหว่างคุณสองคนนะ ถ้าสมมติว่ามันอยู่ในสถานะที่มันอึมครึม เงียบๆ อึดอัด นอกจากจะทำให้เกิดความเบื่อหน่ายแล้ว ใครบางคนอาจจะรู้สึกว่า นี่มันไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่เหมาะกับตัวเอง นะคะ นี่มันไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่คิด ไม่ใช่สิ่งที่ใช่อะไรแบบเนี้ยนะ คือจะระหว่างคุณสองคนจะมีคนหนึ่งอดทนสูงกับอีกคนหนึ่งเบื่อง่าย เพราะฉะนั้นต้องพยายามที่จะเรียนรู้นิสัยใจคอกัน หรือถ้าสมมติว่าคุณเป็นฝ่ายงอน อ่ะ คุณงอน คุณไม่พอใจ อย่านานนะคะ ไม่ต้องรอให้เขามา มาง้อแบบเต็มๆนะคะ แค่มีท่าทางของเขาที่แสดงออกว่าเขารู้ตัวว่าเขาผิดนะคะ อาจจะไม่ได้ง้อ คือบางทีสมมุติว่าคุณเป็นชาวราศีมีน อ่ะ โอเค คุณไวต่อความรู้สึกใช่ไหมคะ นะ เขาอาจจะพูดอะไรหรือทำอะไรให้คุณเสียใจ เอาคุณไม่ คุณงอน คุณงอน คุณนิ่ง คุณอยู่ในพื้นที่ของคุณ ส่วนชาวราศีสิงห์อ่ะ เป็นคนที่งอไม่ ไม่ ไม่ค่อยชอบงอนะ เพราะเขาเป็นคนที่แบบว่าก็จะเขาก็จะมีอีโก้ของเขาในระดับหนึ่งอะนะคะ แต่การง้อของเขาอาจจะเป็นการแสดงออก การที่แบบว่าอยู่ดีๆก็มาพูด ไม่ใช่บอกว่าเธอฉันขอโทษ คุณอาจจะไม่ได้ยินคำขอโทษจากเขา แต่ถ้ามีทีท่าว่าเขา เขารู้ว่าเขาผิด นะคะ คุณ คุณอย่านิ่งนานนะ คุณต้องรีบให้อภัย แล้วก็รีบคืนดีกันให้เร็วที่สุด นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณสองคน ปัญหามันจะเคลียร์เร็ว แล้วก็จะไม่ ไม่ ไม่ปล่อยให้มันแบบค้างคาในใจอะค่ะ มันจะดีต่อความสัมพันธ์นะคะ ก็ครบแล้วนะ ไพ่แนะนำสามข้อ มันก็เป็นเรื่องทั่วๆไป ทุกคนรู้ดีอยู่แล้วนะคะ แต่ว่ามันต้องมีเหตุผลพิเศษสำหรับคุณสองคนที่ไพ่แนะนำคุณแบบนี้ทั้งสามข้อก็นำไปพิจารณาด้วยนะคะ หวังว่าราศีสิงห์ราศีมีนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ จะนำไปปรับใช้นะคะ เพื่อให้ชีวิตคู่มีความสุขมากที่สุด โอกาสหน้ามาเจอกันใหม่ค่ะ วันนี้แม่หมอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ